สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันอีกครั้งกับทริปเที่ยว ทริปนี้แอลจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ครั้งนี้ไปทั้งหมด 10 วัน 9 คืนนะ เดินทางโดยสายการบินคาเทแปซิฟิก ไปต่อเครื่องที่สนามบินนานาชาติฮ่องกง และไปลงที่สนามบินนานาชาติคันไซจังหวัดโอซาก้า EP นี้ก็จะเป็นรายละเอียดการเดินทางบัตรโดยสารต่างๆ แล้วก็รีวิวโรงแรมของทริปนี้นะ พร้อมแล้วก็ไปกันเลยจ้า ผัดไทย ถึงสนามบินคันไซแล้ว เดี๋ยวไปซื้อบัตรโดยสารที่จะใช้เที่ยวในทริปนี้กัน ที่ Kansai Tourist Information Center ออกมาที่เทอร์มินอล 1 อยู่ทางซ้ายจากทางออกเลย บัตรท่องเที่ยวที่จะใช้ในทริปนี้เป็นบัตรที่นิยมใช้กัน มีด้วยกัน 2 บัตรนะ คือ Osaka Amazing Pass และ Kansai Thru Pass อันแรกบัตร OAP มีให้เลือกแบบ 1 วันและ 2 วัน แบบที่เราซื้อจะเป็น Two Day Pass ราคา 3,600 เยน โดยเมื่อเริ่มเปิดใช้บัตรจะต้องใช้ติดต่อกัน เราใช้บัตรนี้เที่ยวในเมืองโอซาก้านะ โดยบัตรสามารถใช้โดยสารรถไฟโอซาก้าเมโทรและโอซาก้าซิตี้บัสตามเส้นทางในแผนที่นี้เลย และใช้เป็นส่วนลดในสถานที่เที่ยวมากกว่า 40 ที่ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Osaka Amazing Pass จะมีบอกสถานที่ที่สามารถเข้าชมฟรี และที่ใช้เป็นส่วนลดได้ แล้วก็มีบอกจุดจำหน่ายบัตรถ้าใครไม่ได้มาซื้อที่สนามบินเหมือนแอลนะ อันต่อไปบัตร KTP มีให้เลือกแบบ 2 วันและ 3 วัน แบบที่แอลซื้อจะเป็น Three Day Pass ราคา 5,600 เยน ไม่จำเป็นต้องใช้ติดกันแบบบัตร OAP นะ บัตรนี้สามารถใช้โดยสารรถไฟใต้ดิน รถไฟฟ้าเอกชน และรถบัส ในขอบเขตจังหวัด Osaka เกียวโต เฮียวโงะ โกเบ นารา วากายามะ และชิงะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นี้เลย โอเค เราได้บัตรมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปโรงแรมที่จะพัก
คันไซ Airport Station
ออกทางชั้น 2 ทางที่จะไปสถานีรถไฟ
เนี่ยเดินออกไปทางเดียวกับ ขึ้นบัส
ซื้อบัตรโดยสารรถไฟนันไกที่จุดจำหน่ายตั๋วตรงนี้เลย มันจะมีหลายแบบเลยนะ มีทั้งแบบธรรมดาและด่วนพิเศษ แอลเลือกแบบ Limited Express Rapid Reserve Seat ราคา 1,290 เยน เดินทางระหว่างสถานีต้นทางสนามบินคันไซ ไปยังสถานีปลายทางนัมบะ แต่แอลไปลงที่สถานีเทนกาชายะ เปลี่ยนเป็นรถไฟใต้ดินสายซาไกซูจิ สายสีน้ำตาล ไปลงสถานีคิตะฮามะ ที่ตั๋วจะมีบอกเวลาเลขตู้รถไฟและที่นั่งของเรานะ รถไฟมาแล้วไปรีวิวภายในรถไฟกัน เข้ามาด้านในจะมีที่วางกระเป๋าเดินทางตรงทางเข้าเลย ที่นั่งเป็นเบาะใหญ่นั่งสบายมากยืดขาได้เต็มที่ ด้านหน้าเบาะมีที่วางอาหาร มีที่เก็บของด้านบนพร้อม ไปดูห้องน้ำกัน มีแยกห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำรวมนะ
ดูห้องน้ำ เล็กเวอร์ เหมือนกันเลยอะ
ใช้เวลาโดยประมาณ 40 นาที จากสถานีสนามบินคันไซไปสถานีเทนกาชายะ ความเร็วประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มี Wi-Fi ให้ใช้ตลอดสายด้วยนะ โอเคถึงสถานีเทนกาชายะแล้ว แอลแวะไปเติมเงินบัตร IC card อันเดิมของเราก่อนนะ วิธีการเติมมีอธิบายในทริปโตเกียว EP 1 นะทุกคน
ออกนี้เลยเหรอห้อง
แอลใช้บัตรซุยกะขึ้นรถไฟสายสีน้ำตาลนะ มาถึงสถานีคิตะฮามะ เดินไปโรงแรมจากสถานี ออกทางออก 1B จะมีลิฟต์อยู่นะ จริงๆมีทางออกหลายทางเลยนะ แต่เรามีกระเป๋าเดินทางด้วย สรุประยะเวลาการเดินทางจากสนามบินคันไซถึงโรงแรม ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะ ถึงโรงแรมที่เราพักแล้วใกล้มากๆ ทริปนี้เราพักที่โรงแรม the royal park canvas Osaka คิตะฮามะ ทางออกเมื่อกี้ว่าใกล้แล้ว อันนี้เป็นทางออก 3 อยู่ติดกับตัวโรงแรมเลยนะ ใกล้สุดๆ มาแจ้งเช็คอินที่ล็อบบี้ชั้น 2 พนักงานก็จะให้เหรียญคนละเซต ที่โรงแรมนี้เช็คอินและเช็คเอาท์สะดวกมากๆ สามารถทำเองที่ตู้ kiosk อัตโนมัติได้เลย พอจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วก็จะมีให้เลือกว่าจะเอาคีย์การ์ดกี่ใบ อย่างแอลกดมา 2 ใบนะ
โอ้ มืดมาก
มารีวิวห้องกัน เราพักห้อง Deluxe Triple สำหรับเข้าพัก 3 คน ภายในห้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อม
เอาเครื่องเนี่ยพวกเหมือนอโรมา
ในส่วนของห้องน้ำจะแยกโซนเปียกกับโซนแห้ง อันนี้เป็นเหรียญที่ได้มาตอนเช็คอินนะ เดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการใช้ให้ดูนะ ด้านในจะมีคำอธิบายสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของโรงแรม เลาจ์ ห้องให้เช่าอุปกรณ์ ห้องสูบบุหรี่ ห้องซักรีด ยิม ห้องสำหรับกดน้ำแข็ง และห้องรีดผ้า พาไปดูห้องกดน้ำแข็ง อันนี้เซอร์ไพรส์มาก แล้วก็อันนี้ห้องรีดผ้านะ ลงมาที่ชั้น 2 เป็นพื้นที่ส่วนกลาง มีห้องอาหาร และที่พิเศษคือจะมีวันที่ทางโรงแรมจัดอีเวนต์ มีดีเจมาเปิดแผ่นเพลงให้ฟังกันสดๆด้วยนะ ตรงนี้ก็จะมีตู้กดไวน์หลายแบบให้เลือกดื่ม หยอดเหรียญที่ได้มาตอนเช็คอิน 1 เหรียญคือกด 1 แก้วนะ บริการตั้งแต่เวลาบ่าย 3ถึง 4 ทุ่ม แล้วก็มีบาร์เครื่องดื่มอัตโนมัติ เลือกดื่มได้ตามใจชอบเลย ตรงนี้มีบริการตลอดเวลาเลยนะ แล้วก็ในตอนเช้าของทุกวันจะมีบริการให้ชงกาแฟสดด้วยตัวเอง เริ่มตั้งแต่เลือกชนิดของเมล็ดกาแฟที่ชอบ บดเองแล้วก็ดริปเอง ส่วนตรงนี้เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ มีที่มาร์กหน้าด้วยนะ หยิบใช้ได้เลย ที่เราเลือกโรงแรมนี้เพราะย่านนี้เป็นเหมือนจุดศูนย์กลางการเดินทางที่สะดวกสบายสุดๆ อยู่ระหว่างนัมบะกับอูเมดะ ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตอย่างปราสาทโอซาก้า ตลาดปลาคุโรโม เทมโปซานฮาร์เบอร์วิลเลจ และสามารถเดินทางไปยังเมืองเกียวโตด้วยรถไฟสายเคฮังได้เลย นอกจากนี้บริเวณโดยรอบโรงแรมย่านคิตะฮามะ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเก่าแก่มากมาย สไตล์อาคารแบบย้อนยุค อย่างสะพานนานิวะ ที่มีรูปปั้นสิงโตตัวใหญ่บริเวณหัวสะพาน นากาโนชิมะปาร์ค สวนสาธารณะริมแม่น้ำ มีสวนดอกกุหลาบใจกลางเมือง อาคารตลาดหลักทรัพย์โอซาก้า และมีคาเฟ่อีกมากมาย ร้านขนมปังมิชลินสตาร์ด้านหน้าของโรงแรม ร้านเค้กชื่อดังตรงข้ามกับโรงแรม และดื่มชายามบ่ายที่ร้านชาชื่อดัง แล้วก็มีร้านสะดวกซื้อ Family Mart ตรงทางเข้าโรงแรม 7-Eleven ตึก Osaka Exchange ใกล้กับทางออก 1B และซูเปอร์มาร์เก็ตตึกคิตะฮามะพลาซ่า ใกล้กับทางออก 4 ด้วยนะ ก็คือของกินเพียบ EP ต่อไปแอลจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เทมโปซังฮาร์เบอร์วิลเลจ จุดท่องเที่ยวยอดฮิตริมอ่าวโอซาก้า ล่องเรือโจรสลัดชมอ่าวโอซาก้า ขึ้นชิงช้าสวรรค์ที่เคยได้ชื่อว่าใหญ่ที่สุดในโลก กินของอร่อยที่ตรอกของนักกินชาวนานิวะ ไปหนึ่งในอควาเรียมที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นครบทุกโซน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ